แข็งแรงดี ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียไม่ได้ดูเลยอ่ะ ตัวผู้ตัวเมียวะโจร อ่ะลุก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 โอ้โห อ่ะลุกลุกลุกอ่ะลุกลุกลุก ลุกเร็วลุกเร็ว มีเพื่อนแล้วเว้ย คุณหน่อยมีเพื่อนแล้วเว้ยมีเพื่อนแล้วเว้ย ไม่กล้าเขาไปดูว่าตัวผู้หรือตัวเมีย <laughs> ขี้ดินเต็มเลย
แม่ก็บอกเอายามาเอายามาเอายามา
บ่มียาเด้
ก็ยานั่นน่ะกี้เอามาลองกันดิตัว
เฮ้ย ดินถมอยู่จกก็บ่ขึ้น